สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะแม่โบจะมาเก็บผักนะคะ ผักนี้นะคะเอ่อคนไทยที่นี่นะคะ จะเรียกว่าผักติ้วนะคะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ คือเยอะมากๆนะคะ เราอยู่ตอนนี้อยู่หลังบ้านพ่อแม่สามีนะคะ ก็ตรงนี้ก็บ้านพ่อแม่สามีนะคะ เราก็ใส่ถุงมือนะคะมาเรียบร้อย เดี๋ยวนะคะ แม่โบจะเอาไปเอ่อต้มกับปลาทูนะลูกนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลาทูนะคะ แล้วก็แกงส้มนะคะ มันก็ใช้แทนเหมือนแทนยอดมะขามได้ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็คนที่นี่นะคะเขาเอ่อก็บอกนะคะว่ากินได้นะคะ น้องสะใภ้เป็นคนรัสเซียนะคะเขาก็แนะนำเหมือนกันค่ะว่ากินได้นะคะ แต่ว่าเขาจะเอาไปทำแบบเป็นซุปอย่างอื่นนะคะ แต่โบเห็นในกลุ่มผักในต่างแดนนะคะเขาเอามาเอ่อต้มต้มแบบเหมือนต้มใส่ใส่ไก่ใส่อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนต้มต้มส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้นะคะ แล้วก็โบก็เลยนึกว่าอยากกินแบบแกงส้มปลาทูใส่ยอดมะขามอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะลองเก็บแล้วก็ไปทำดูนะคะ เพราะว่าวันก่อนเคยแกงไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเยอะขนาดไหน แต่ก่อนอื่นนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ จะเป็นลานกว้างนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ก็สนามเด็กเล็กนะคะ เออ สนามเด็กเล่นนะคะ ก็พาบิ๊กโบ๊ทมาทำอะไรด้วยลูกวันนี้ มาเล่นด้วยเนอะ พาบิ๊กโบ๊ทมาเล่นด้วย แล้วก็มาเก็บ อ่ะ นี่ให้ดู เดี๋ยวให้บิ๊กโบ๊ทลองเก็บให้ดูนะคะ เนี่ย ตรงนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ
พี่วะ
ตรงเนี้ย เออ นี่แหละค่ะ เป็นกอเลยนะคะ มันจะเป็นกอกอ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า มันหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ผักติ้วที่เราเห็นกันนะคะ เออที่แม่โบพูดถึงนะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็แม่โบอยากอยากจะบอกว่าตรงนี้นะคะ ตรงที่เราอยู่กันนะคะ มีตั้งแต่ผักติ้ว ผักควันสิงโตนะคะ ก็ผักควันสิงโต คนก็จะเอามาใช้แทนใบขี้เหล็กนะคะ หรือบางคนนะคะ เอามาใส่ห่อหมกนะคะ ก็มาแกงขี้เหล็กนะคะทำได้หลายอย่างหลายเมนูนะคะ ตรงนี้มีมีหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งฝรั่งด้วยนะคะที่นี่ เอ้ยบิ๊กโบ๊ทหา เห็นไหมลูกตัดเลยอ่ะเห็นเอาตะกร้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดใส่ตะกร้ากันไปนะคะ เอาไปแกงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี้นะคะ มันก็จะเป็นกอนะคะ เป็นพุ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็รออีกสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะแตกยอดออกมาแบบยาวนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะแตกแบบยาวออกมานะคะ อันนี้เดี๋ยวโบตัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาเฉพาะยอดแล้วก็ใบมันอย่างนี้นะคะ ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ เออ อย่างนั้นแหละลูก ตัดให้ลงไปยาวกว่านั้นอีกนิดนึงลูกให้ถึงก้านมันด้วยครับ เออ อย่างนี้แหละนี่ให้บิ๊กโบ๊ทช่วยตัดนะคะ โอเค
ตัดเลยลูกตัดใส่ตะกร้าโอเคไม่เอาหญ้านะครับเอาเอาเฉพาะใบ อ่าอย่างนั้นแหละ ครับแบบนั้นเลยลูก ส่วนใหญ่ก็ที่ใบมันนะคะจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แดดออกนะคะแต่หนาววันนี้ห้าองศาหกองศานะลูกนะเมื่อกี้ที่เราดูที่บ้านโอหมาเนาะอืมนั่นแหละตัดเลยลูกแบบนั้นแหละเออถูกต้องแล้ว
ให้บิ๊กโบ๊ทเป็นตากล้องแม่โบตัดแทนนะคะ อืม นี่นะคะ นี่ได้จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ กอเดียว เยอะมาก อ่ะน้องมาให้ดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม ให้ดูนี่ นี่ นี่ค่ะ ก็เป็นใบนะคะ แบบนี้นะคะ รสชาติจะเปรี้ยวนะคะ รสชาติมันจะเปรี้ยวค่ะ นี่ค่ะ อืมเดี๋ยวจะไปแกงส้มนะคะ เหมือนยอดมะขามบ้านเราเลยนะคะ แม่โบว่ารสชาตินะคะ แต่ พวกคนอีสานจะเรียกว่าผักติ้วนะคะ จะเรียกว่าผักติ้ว นะคะ อ่า โอ้ยอันนี้บิ๊กโบ๊ทตัดเกือบจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกัน มันจะขึ้นนะคะ พอหมดฤดู หิมะตกนะคะ แล้วก็เข้าฤดูใบไม้ผลินะคะ จะเป็นผัก ชนิดแรกๆนะคะ ที่มันจะออกมานะคะ มา เดี๋ยวเราเดินต่อไปเก็บตรงไหน นี่ตรงนี้ก็มีลูก ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็เยอะเลยครับ เนี่ย ตรงนี้เยอะเลย อ่า เห็นไหม เรามาเก็บผักกันสองคน เดี๋ยวแม่โบตัดนะ ให้บิ๊กโบ๊ทเก็บ เอาเฉพาะใบมันนะลูกนะ เอาเฉพาะใบมันอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ อ่า เยอะมาก แต่ว่ามันมีหญ้าอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาบิ๊กโบ๊ทไปเล่นตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็กลับบ้านไปเล่นเกมกันต่อนะลูกนะ ไปเล่นไปเล่นเกมแบบว่าเป็นการ์ดอะค่ะ กัน เป็นอูโน่เราไปเล่นนะ เมื่อกี้เราก็เล่นมานะลูกนะ เนี่ยแบบนี้ไม่เอานะลูกนะเนี่ยแบบนี้ไม่ต้องเอาใส่เข้าไป เอาเฉพาะใบมันนะครับ
อากาศนะคะก็หนาวแต่ว่าถ้ามีแดดออกมาอย่างนี้นะคะก็ก็ยังชั่วหน่อยนะคะก็ประมาณห้าองศาหกองศานะคะตอนนี้
นะ โอ้ ดูสิ เนี่ยแบบเนี้ยมันจะหยิบได้แบบนี้เลยแบบนี้ อืมเห็นไหม ว่าตัวแปลยาก เราก็เก็บมานะคะ ได้ไปสองตะกร้าแล้วนะคะ แม่โบก็เอาไปใส่ในถุงไปแล้วในกระเป๋าไปแล้วนะคะ ก็เราได้สองตะกร้านะคะ เดี๋ยวก็ ไปทำแกงส้มทำต้มปลาทูนะคะ หรือว่าไปทำเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็นี่นะคะ ผัก ติ้วนะคะนะคะ มันก็จะรสชาติคล้ายๆยอดมะขามอ่อนบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็วันนี้น้องบิ๊กโบ๊ทและแม่โบก็มาช่วยกันเก็บนะคะ เดี๋ยวเอ่อเราไปทำกับข้าวกันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะลูกเนาะหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไป กลับบ้านกันค่ะ แล้วก็ไปทำแกงนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะหน้าตาแบบไหนนะคะ ค่ะ นี่นะคะแม่โบมาถึงบ้านนะคะ แม่โบก็เอาผักติ้วล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้ไปซื้อปลากระบอกมานะคะ ตอนแรกบอกว่าอยากแกงกับปลาทูนะคะ แต่ว่าปลาทูไม่มี แต่ว่าได้ปลากระบอกนะคะ ปลากระบอกก็จะอร่อยกว่านะคะ อารมณ์เหมือนแกงส้มปลากระบอกใส่ยอดมะขามบ้านเราเลยนะคะ วันนี้แม่โบก็เตรียมนะคะ วัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปลากระบอกนะคะ แม่โบหั่นเป็นชิ้นนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ สดมากนะคะ แล้วก็เครื่องแกงค่ะ แม่โบใช้เป็นเครื่องแกงส้มใต้นะคะ แล้วก็กะปิค่ะ และก็ตัวนี้นะคะ ผักติ้วนะคะ ที่เราไปเก็บมานะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยนะคะ วัสดุมีแค่นี้นะคะ อุปกรณ์แบบง่ายๆนะคะ ก็มาเริ่มแกงกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ แม่โบก็จะใส่นะคะ ตัว พริกแกงนะคะ เครื่องแกงส้มนั่นเองนะคะ กับกะปิลงไปในน้ำนะคะ น้ำใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำเยอะนะคะ จะไม่ค่อยเข้มข้นค่ะ ก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ เมื่อเราใส่เครื่องแกงกับกะปิลงไปนะคะ ก็ใช้ช้อนนะคะ คนค่ะ ให้กะปินะคะ กับพริกแกงนะคะ ละลาย ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลากระบอกลงไปนะคะ เมื่อเราใส่ปลากระบอกลงไปนะคะ แม่โบแนะนำนะคะ ว่าให้ใส่ผักติ้วลงไปได้เลยนะคะ เพราะมันจะทำให้ความเปรี้ยวออกมาด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ช้อนนะคะกดผักติ้วลงไปนะคะ ให้แบบจมน้ำนะคะ ตัวผักนี้นะคะมันเหมือนยอดมะขามเลยนะคะ มันจะเปื่อยง่ายมากนะคะ และเครื่องแกงนะคะ แบบจะมีรสชาติกลมกล่อมนะคะ เราแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะสีสันเริ่มน่าทานแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่โบชิมเรียบร้อยนะคะ ความเปรี้ยวของผักติ้วออกมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รสชาตินะคะ กลมกล่อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงส้มปลากระบอกผักติ้วนะคะ ได้อารมณ์แกงส้มปลากระบอกกับยอดมะขามที่เมืองไทยบ้านเราเลยนะคะสำหรับใครที่รักและชอบแม่โบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้แม่โบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่โบไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ